ครับสวัสดีครับ Liquimoly รังสิตครับ วันนี้มีโฟล์ค Caravelle นะ T5.1 นะครับมาล้างหัวฉีดนะครับ ก็ใช้งานมานานนะแสนกว่าโลนะครับก็ยังไม่เคยล้างก็แนะนำมาล้างนะครับสักครั้งนะครับ เราจะเห็นถึงความแตกต่างนะครับ คนที่ เริ่มมีอาการควันดำอะไรเงี้ยก็ รีบแวะมานะฮะถ้าเกิดว่าปล่อยไว้เนิ่นนานเนี่ยอาจจะหัวฉีดอุดตันนะครับ หัวฉีดโฟล์คอุดตันนี่หลักหมื่นนะครับ อย่ารอให้มันสายเกินไปนะ ก็มาที่ช็อปเราเราก็จะ ล้างแบบต่อตรงด้วยเครื่องมือนะครับของ Liquimoly นะครับ วันนี้ก็ให้ปริมาณน้ำยาเยอะๆเลยนะฮะเราสตาร์ทเครื่องนะครับ ล้างต่อตรงนะฮะ ก็ใช้เวลาประมาณ 30 กว่านาทีนะอันนี้150,000นะครับ ก็ล้างแบบต่อตรงนะครับ ช่วยยืดอายุออกไปนะฮะหัวฉีดแทนที่มันจะใช้งานได้แถวๆแสนสองแสนพังก็ยืดอายุออกไปนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าน้ำมันบ้านเรา มันไม่ได้เป็นน้ำมันที่ดีนะครับ ก็ ต้องดูแลให้ดีนะครับ เปลี่ยนไส้กรองนะครับกรองโซล่านะครับกรองอากาศ พวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยในการบริโภคน้ำมันนะครับ ล้างหัวฉีดนะครับ ล้าง cat ตันนี่ก็เป็นปัญหา เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่อง cat ให้ฟังนะฮะ catalytic ระหว่างรอล้างหัวฉีดนะครับ ก็มาดูน้ำหล่อเย็นนะฮะน้ำหล่อเย็นอันเนี้ย วัดไปถึงเนี่ย ก็คือ น้ำเปล่านะครับ สเกลมันตกสุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะถ่ายทิ้งนะ แล้วก็เติม น้ำหล่อเย็นใหม่นะ ก็จะได้ความเข้มข้นนะครับ ทนความร้อนนะครับ พวกนี้ต่อให้เราใช้มาตั้งแต่แรกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มเก่านะ ประสิทธิภาพในการทนความร้อนมันก็จะ drop ลง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถึงอายุก็ต้องเปลี่ยนนะครับ โฟก็แนะนำใช้เป็นสีแดงนะฮะเหมือนเดิมมันจะได้สีไม่เพี้ยนนะครับ ก็ IF 12นะครับ ก็ปล่อยให้ run ไปเรื่อยๆนะครับ รอบเดินเบานะฮะเมื่อกี้ก็ไปเบิ้ลเบิ้ลมา แต่ว่า T5.1 ขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มล็อกรอบนะครับ มันไม่เหมือน T5 ของผมนะ T5 ของผมนี่ลากรอบได้เลยนะครับ แต่อยู่กับที่ก็จริงๆก็ไม่ควรไปเบิ้ลนะครับ แต่ว่าเราเบิ้ลในกรณีที่ว่าเราไล่เขม่าเนี่ยทำได้นะครับ คือเราไม่ได้เบิ้ลยาวนะครับ เราลากนิดนึงนะฮะ ไล่เขม่าวันนี้ก็ได้แค่ 2,000 กว่ารอบนะครับ ก็ตัดรอบละนะครับ ล็อกรอบไว้ อันนี้เดี๋ยวเราล้างน้ำยาหมดสายนะฮะแล้วก็เดี๋ยวประกอบสาย แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นนะครับ ตรวจเช็ค CCA นะฮะก็เหลืออยู่ 500 กว่าๆก็เหมือนเดินทางมาครึ่งทางแล้วนะครับ จริงนี่100 แอมป์นี่น่าจะอยู่ประมาณ 1,000 CCA นะโวลต์ก็ยังไม่ค่อยแย่นะ แล้วก็ค่าความต้านทานนะครับ 5 มิลลิโอห์มก็ถือว่า ยังใช้ได้นะครับ ก็สตาร์ทติดแหละ แต่ว่ามันเริ่มอืดๆเอื่อยๆนะฮะตอนที่ผมไป test สตาร์ทนะครับ รถคันไหน test สตาร์ทแล้วรู้สึกอืดๆเอื่อยๆนี่คือค่า CCA มันเริ่มตกนะฮะแต่ว่า เราใช้กันตามบ้านเราก็จะไม่มีมิเตอร์วัดแบบนี้นะ อันนี้มันเป็นเครื่องแบตเตอรี่ tester นะฮะ มาดูนะครับ น้ำหล่อเย็นนะครับ ดีดสุดนะครับ เข้มข้นต้องแบบนี้นะครับ อย่าไปใช้น้ำเปล่านะครับ ทีนี้ถังเป็นสนิมเลยนะครับ เราต้องล้างน้ำออกก็เปลี่ยนใหม่ทั้งทีเราก็เอาให้มันดีไปเลยนะฮะไม่งั้นมันก็จะมีของเก่านะในระบบมันก็จะไม่ดีนะค้างไปนานๆปั๊มน้ำผุนะครับวาล์วน้ำมีปัญหา หม้อน้ำตันนะครับหม้อน้ำโฟกราคาไม่เบานะครับใบหนึ่ง ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับรวมค่าแรงติดตั้ง เพราะนั้นก็ทำให้ดีทำให้จบทำครั้งเดียว นะครับ ไม่บานปลาย สนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับโฟกดีเซลอย่าละเลยนะครับ ล้างหัวฉีดสำคัญนะครับ โดนทีหนึ่งหัวฉีดหลักหมื่นนะ หัวละนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ